พลิกชีวิตด้วยบุญกฐินตอน รักชูก้า ปั๊มรวยอัศจรรย์ ทุกๆชีวิตถูกลิขิตขึ้นมาพร้อมกับความแตกต่าง ต้องดิ้นรนโลดแล่นไปตามวิถีทางของแต่ละคน กว่าจะประสบความสำเร็จดังเช่นทุกวันนี้ ครอบครัวอุเทนต้องลุกแล้วล้ม ล้มแล้วลุกมานับครั้งไม่ถ้วน จากอาชีพค้าพลอยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่าฐานะคงหรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนยืนอยู่บนกองเงินกองทอง แต่น้อยคนนักจะรู้ว่า กว่าจะมีวันนี้ที่ชีวิตสว่างไสว ต้องพบเจออุปสรรคขวากหนามเป็นบททดสอบกำลังใจมากมาย
มาอยู่แถวนี้ไม่มีบ้านอยู่ก็คือ เช่าบ้านเขาอยู่ แล้วเช่าบ้านเขาอยู่ก็ยังค้างค่าเช่าก็ไม่มีเงินให้เขา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มามาทวงค่าเช่าเขาบอกว่า ถ้าไม่มีให้เขานะพรุ่งนี้ เขาจะปิดบ้าน ปิดบ้านเราก็คิดกันสองคนนะคะกับคุณพ่อว่าเออแล้วเสร็จแล้วคุณพ่อก็เหลือปืนอยู่กระบอกหนึ่ง ก็พากันเอาไปจำนำที่แม่ที่หนองบอนนะคะ จำนำตอนนั้นมันก็ค่ำแล้วอะค่ะ ไปจำนำกลับมาก็ ประมาณตีสอง กลับมาก็ไปกดกิ่งเรียกเขาให้เขามาเอาเงินค่าเช่า คือไม่มีทุนนะคะเริ่มจากร้อยเลย ตอนนั้นอะเริ่มจากร้อย เริ่มจากร้อยก็คือแบบ ซื้อขายพลอยก็ไม่เป็น แล้วก็นั่งรถไปซื้อขายพลอยก็ไม่มีเงินสักบาท พอไปซื้อพลอยปากหลุมมาก็ เขาเรียกปากหลุมนี่คือเขาใช้มือขุดร่อนนะคะ เออก็ดาบเข้ามา ขายเสร็จแล้วก็เอาตังค์ไปให้เขาอ่ะ ขนาดนี้อ่ะชีวิตอ่ะ <laughs>
ทั้งคุณเตือนใจ คุณนิพนธ์ และลูกๆทุกคนในครอบครัว ต่างตระหนักดีว่า แท้จริงคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาความยิ่งใหญ่ แต่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วที่ได้เกิดมา สำคัญที่ว่าเราจะใช้โอกาสอันยิ่งใหญ่ในการเกิดมานี้ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแก่ตัวเราและสังคมรอบข้างอย่างไร จึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ที่จะนำทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก เพื่อมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ให้เป็นเสบียงติดตัวไปแม้ข้ามชาติอย่างแท้จริง
คือก่อนหน้านี้คือเงินทองก็หมุนไม่ทันอยู่แล้วอะค่ะพอมาทำปั๊มแก๊สมันก็ลงทุนเยอะแล้วก็ ไปไกลด้วยตอนนั้นไปทำที่เชียงใหม่สามปั๊มนี่คือจะต้องใช้ทุนประมาณ ยี่สิบเจ็ดล้านบาทอะค่ะ คือ ไปซื้อที่ วางมัดจำแล้วเสร็จแล้วพอเวลาได้กำหนดจะไปจ่ายค่าที่อย่างเงี้ยจ่ายค่างวด ก็ไม่มีเงินให้เขาอะค่ะ คือพอมันมันลงทุนแล้วมันทำเกินกำลังไม่มีเงินให้ แม้แต่เงินจะไปซื้อน้ำแก๊สมาขายก็ไม่มี บอกได้เลยว่า รถทุกคันมีกี่คันก็เอาไปจำนำหมดเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อ น้ำแก๊สอะ พอได้หมุนขายไปวันๆแล้วเสร็จแล้วก็ ไม่ไหวจริงๆพอไม่ไหวจริงๆก็เลยขาย ที่เชียงใหม่ พอขายที่เชียงใหม่ก็จะพอมีเงินเหลืออยู่ไม่มาก แล้วเสร็จแล้ววันนั้นเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนเป็นเป็นหล่อหลวงปู่ หล่อหลวงปู่ ทีนี้ลูกชายเขาบอกว่าเออเออ คุณแม่ครับหนูตั้งใจจะทำบุญหลวงปู่แสนหนึ่งนะ คุณแม่ก็บอกว่าอ้าวคุณแม่ก็แสนหนึ่งคือตั้งใจกันอย่างแน่วแน่แล้ว แล้วน้องสาวก็อยู่ที่วัดมา สองปี ลูกลูกสาวคนเล็กอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอมาถึงก็มาคุยกัน น้องสาวบอกว่าพี่เก่ง พี่เก่งต้องทำ ห้าแสนเลยนะอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอกเกด พี่เก่งกับคุณแม่ตั้งใจกันแล้วทำคนละแสน ไม่ให้ทำไม่ทำมากกว่านั้นพี่เก่งจะไปออกรถสปอร์ต
เราก็แบบ ใจตกวูบเลยอะคือเหมือนเขาคำของเขามันหนักแน่นมากอะค่ะเกรดเงี้ย ตตัดสินใจกันแล้วแค่หนึ่งเอส เราก็แบบ หยุดหยุดไว้ก่อนหนูก็หยุดเลยนะแล้วหนูก็เดินเดินไป ก็จะ คือตอนนั้นน่ะตรงกลาง ของสภาจะมีรูปหลวงปู่อยู่อะค่ะเราก็เดินไปกราบหลวงปู่เลยอะค่ะ คือแบบอยากทำมากอะเดินไปกราบหลวงปู่แล้วก็บอกว่าหลวงปู่คะขอให้แบบ ดลบันดาลให้แบบเปลี่ยนใจพี่พี่ๆแล้วก็คุณแม่ได้ด้วยเถิดอะไรเงี้ย ขอให้บุญทุกบุญที่หนูทำมาขอให้ได้แบบขอให้เขาเปลี่ยนใจอะค่ะ ก็เดินกลับมาหาเขาใหม่ <laughs> อย่างนี้เลยนะคะอืมเดินกลับมาหาเขาอีกรอบนึง แล้วก็พูดอีก
ก็น้องก็บอกเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วก็นั่งนั่งอยู่ตรง ด้านข้างรัตนบัลลังก์ครับก็มองคุณแม่ก็นั่งมองขึ้นไปบนโต๊ะหลวงพ่อ แล้วบอกโอ้ยคุณแม่เนี่ยถ้ามีบุญขึ้นไปบนนั้นน่ะ ก็คือไม่ต้องการอะไรละชีวิตเนี้ยแล้วก็นั่งแล้วก็เลยหยุดคิดหยุดคิดกันแป๊บนึงเอ๊ะ ถ้าเราขับรถออกไปตรงเนี้ยแล้วเราเกิดตายหน้าวัดเนี่ยรถก็ไม่ได้ออกอ่าเราจะทำยังไงบุญก็ไม่ได้ทำก็เลยเออ เลยเรียกผู้ประสานงานนะพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งทำยังไงเนี่ยแม่ผมถึงจะได้ขึ้นไปตรงนั้นได้ได้ถ่ายต้องถ่ายรูปด้วยนะบอกช่างกล้องไปเลยถ้าแม่ผมขึ้นตรงนั้นน่ะถ่ายแล้วส่งมาให้ผมด้วยก็พอคิดอย่างนั้นปุ๊บโอเคเงินออกรถไม่เอาละอ่ะใส่เอาเตรียมถุงมาให้ด้วยครับใส่ใส่แล้วก็ให้คุณแม่ถวายเลย ครับ
ตกลงเขาก็ตกลงทำอะค่ะบุญเนี้ยก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ คือมันมันยากเย็นน่ะเนาะมันได้มายากเราก็เลยรู้สึกว่าเราปลื้มมากอะค่ะที่เราอดทนน่ะอดกั้น คือ คือเราอยู่ในวัดเราใจใสเรา เราเข้าใจแต่ว่าเขาอะอยู่ข้างนอกไงคะเราก็ต้องเหมือนกับค่อยๆพูดนิดนึงอะก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ก็เลยปลื้มปลื้มกับบุญนี้มากทุกวันนี้พี่ๆอะเขาก็จะพูดเสมอถึงบุญเนี้ยค่ะว่าแบบเออบุญเนี้ยทำให้เกดอะ คือทำให้บ้านเราแบบพลิกเลยค่ะพลิก ฐานะอะค่ะอืมมันอัศจรรย์มากค่ะ
กลับมาก็เหมือนบุญส่งผลได้ช่องแบบอัศจรรย์อะ แล้วทีนี้ก็มาทำปั๊มใหม่อีก ทำปั๊มใหม่เหมือนแบบว่า ตอนแรกๆเราทำนี่แบบ ปั๊มหนึ่งเราต้องใช้เวลาเจ็ดเดือน ต่อมาก็ห้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาช่วงหล่อหลวงปู่นี้ทำ ทำบุญเสร็จเนี่ยทำ ประมาณสองเดือนก็ได้ขายค่ะปั๊มหนึ่ง เหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วแบบ อะไรอะไรก็แบบว่าเหมือนแบบมีคนให้ความสนับสนุนไปติดต่ออะไรอะไรตรงไหนก็แบบลื่นคล่องแบบ แบบ สำเร็จหมดเลยค่ะ จ้ะแล้วต่อมาก็ขยายขยายขยาย ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ยี่สิบกว่าสาขาค่ะ
ภายในครอบครัวนี้ รู้สึกจะมีความสุขมากที่สุด ลูกเข้าวัดนะฮะได้การอบรมแล้วก็ คำสอนมาจากหลวงพ่อ นะฮะ แล้วก็ ลูกๆเขาก็ช่างเป็นคนจำแล้วก็เก็บเอามาปฏิบัติในบ้านด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ พ่อแม่ไม่ต้องเดือดร้อน แล้วไม่หนักใจไม่ต้องไป อะไรกับเขามาก
ก็ก็คือก่อนหน้านี้ ที่ผมบวชผมนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์เนี่ย ก็มีความคิดว่าเอ้ยอยากจะทำบุญ หนึ่ง เอ็ม ตอนที่อายุน้อยๆอายุสักเนี่ยเอาตอนเนี้ยตอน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 ที่นั่งอยู่ประมาณปีนั้นตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบสี่ ก็คิดว่าเอ๊ะสักยี่สิบห้า ยี่สิบหก คือคือในใจอะคิดว่าอยากจะทำเร็วๆแต่แบบในใจว่าใครจะไปทำได้ สักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็คงไม่สายว่าสัก หนึ่ง เอ็ม อะไรเงี้ยก็คิดอย่างเงี้ยแต่ว่า พอถึงเวลานั้นอะ ยี่สิบสี่ธุรกิจดีขึ้นยี่สิบห้าเพียงแค่ยี่สิบห้าก็ ตัดใจ ไม่ได้ก็ไม่ได้ตัดใจหรอกตั้งใจ ตั้งใจมากกว่าตั้งใจแล้วก็คุยกับคุณแม่ ทำเลย พอทำ แล้วก็ไปเห็นข้อความของหลวงปู่ว่าทำบุญกับกูอ่ะ ไม่มีอดไม่มีหมดไม่มีจน ก็ก็ก็พอทำแล้วหลวงพ่อก็ให้พรเสมอว่า ให้รวยแรงรวยเร็วรวยรวดรวยไม่อั้นรวยมหัศจรรย์สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เมื่อ เมื่อเรา เมื่อเราได้ทำไปแล้วเนี่ยทุกครั้งทุกหลายๆครั้งเลยครับที่เรามีปัญหาที่เราจะต้องใช้ครับ ก็ ผมก็จะทำทำใจสบายๆไม่มีก็ไม่มีมีก็มีแต่ทุกครั้งมันก็จะมีให้ใช้ ครับที่ผ่านมาทำให้เราธุรกิจเราเติบโต แล้วเราก็ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ทุกครั้งที่ตัดตัดใจทำบุญใหญ่นะครับ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยทำเนี่ยมันเกินกำลังทุกครั้งพอตัดใจเนี่ยคือแบบถ้าทำธรรมดามันไม่รู้สึกแล้ว อย่างเคยทำ สิบเนี่ยครั้งหน้าเราก็ต้องทำให้มากขึ้นเป็นยี่สิบหรือสิบห้าคือทุกครั้งเนี่ยเราจะทำบุญมากขึ้นตลอดเนื่องจากถ้าทำเท่าเดิมเนี่ย มันรู้สึกธรรมดาละแต่พอเราทำอะไรที่มันมากกว่าปกติ มากกว่าเดิมอะครับ สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็อัศจรรย์เหมือนกันคือเรา หนึ่งคือความปลื้มใจที่เราได้รับกลับมา มีความสุข หลังจากที่ทำบุญทันที ที่เราแบบบางทีก็ไม่ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจแต่แบบตัดใจทำเลย เราก็ไม่ได้คิดเยอะแต่พอทำเนี่ยพอทำแบบเกินคาดเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมาก็เกินคาด จะเป็นเรื่องดีลธุรกิจก็ดีหรือช่องทางโอกาสในธุรกิจก็เข้ามาเยอะขึ้น ครับก็สามารถบางทีเราคิดจะทำบุญเนี่ยเราไม่ได้มีเงินก่อน เราคิด จะทำก่อน เงินไม่มี เราพอเราตัดสินใจทำปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รอช้าเรานำเงินที่มีอยู่ทั้งหมดหน้าตักเนี่ยทำก่อนเลย มีเท่าไหร่ทำเท่านั้น สมมติว่าถ้าเราตั้งใจจะทำสักห้าล้าน เรามีอยู่ ห้าแสน ทำก่อนเลยห้าแสน หลังจากที่ห้าแสนเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อสิ่งที่เราได้รับกลับมาเลยก็คือ เราจะได้โอกาสแบบอัศจรรย์นะครับ ช่องทางที่แบบตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะทำบุญได้ถึงห้าล้านหรอก ทั้ง คุณพ่อคุณแม่กันในครอบครัวก็ดี แต่พอเราทำเริ่มทำเนี่ยเราก็ปุ๊บทำเลยโดยที่ตัดสินใจแล้วทำก่อน ไม่ได้คิดว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ตั้งใจทำ โอกาสช่องทางก็เข้ามาหาโดยที่ อัศจรรย์บางอย่างก็อธิบายไม่ได้จริงๆเพราะว่า มันเข้ามาแบบว่างงๆอะครับ มีการติดต่อเข้ามามี connection เพิ่มเข้ามาทำให้เราสามารถจะ มีปัจจัยเนี่ยไปทำบุญที่เราตั้งใจไว้ ก็สำเร็จได้เป็นอัศจรรย์นะครับ
วันนี้ทุกคนในครอบครัวอุเทนมีแต่รอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ ชื่นชมอนุโมทนาซึ่งกันและกัน เพราะได้ตัดสินใจแล้วว่านับจากนี้เป็นต้นไป จะไม่ขอเป็นเพียงผู้ที่คอยชื่นชมความสำเร็จที่ผู้อื่นกระทำไว้ดีแล้วเท่านั้น แต่จะสร้างผังสำเร็จในชีวิตด้วยตัวเอง ด้วยการเป็นเจ้าของบุญใหญ่ ตั้งใจทำบุญกฐินทานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ขอตามติดและติดตามสร้างบารมีร่วมกับยอดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ ในฐานะยอดมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม